สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้สิพามาเล่นมาเที่ยวในเมืองบ่แม่นในเมืองดอก มันมันเป็นแต่ว่ามันก็อยู่ในเขตโตเมือง พ่อแม่พี่น้องเห็นหยังบ่ ดอกคาโมไมล์เพียบเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง งามงาม นี่นี่ดอกคาโมไมล์ที่เขาเจ้าไปเฮ็ดเป็นชาเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวแพทย์สิถ่ายเบิ่งเด้อจ้ะเด้อสิพามาเก็บหยังมาติมื้อนี้แพทย์สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บดอกแคฝรั่ง ถ้าพี่จอยพอดีพี่จอยอันแฟนเราใส่รถอยู่แพทย์ก็เลยว่าเออมาสั่นเดี๋ยวมาเก็บดอกแคทาเล่า สิพากันไปเบิ่งหาเบิ่งเห็ดเบิ่ง บักเฮิงบักหอยหยังไปสั่นล่ะ นี่จ้ะเบิ่งเบิ่งพ่อแม่พี่น้องป๊าด ชื่อสีงามคักแท้นี่ป๊าดสุดยอดจะมาแล้วเฒ่าแล้วแก่เบิดแหละแม่เบิ่งติล่ะเนี่ยเพียบเลย ป๊าดงามเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกสีนี่นี่งามหอมคัก อืมหอม หอมมันก็หอมคือซ่าคือหยังอ่ะแหละ พ่อใหญ่นั่นยืน ยืนเข้มอยู่ใส่แว่นตา <laughs> ลูกเรามาย่างเล่น ลูกย่างสวนไปสวนมาอยู่ดูดอกไม้สวยๆก่อนนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูดอกแคด้วยจ้ะเด้อ ดอกแคมันบ่ขึ้นในป่าแล้วพี่น้องมันขึ้นในเมืองพูนเบิ่งต้นสะเดาฝรั่งต้นบักใหญ่นะพูนนะ พูนนะ เต็มหมดเลยมันเป็นสนามเด็กเล่นเด้อจ้ะเด้อนี่มันเป็นสนามแบบนี้ สนามบาสเกตบอลสนามอะไรให้เด็กๆมาเล่นกัน เป็นของหลวงจ้ะ หลวงบ่แรงข่อยก็สิมาเก็บดอกแคบ่มันแก่ถิ่มบ่นี่จ้าข่อยละบ่พี่น้อง สิมีหม่องให้ข่อยได้เก็บบ่พุ่นน่ะต้นดอกแคพี่น้อง ขับรถผ่านเห็นหลายเทื่อแล้ว มันอดใจไม่ไหวสิมันต้องมาเก็บ เก็บรอบพี่จอยเนาะ อุ้ยแล้วหล่นถิ่มเบิดว่ามันแล้วแก่เบิดแล้วบ่มาดามเอ้ย สงสัยสิแก่เบิดแล้วล่ะ สิอ่อนๆยังบ่ หอมขนาดเลยเจ้า หอมหอมพี่น้องจ๋า มาถึงแล้วจ้ามาถึงแล้วนี่นี่โอ้ย ส่งสิแก่ <laughs> นี่นี่ดอกแคมันมีหลายอยู่เด้อจ้ะแต่ว่ามันหังอยู่สูงมันเอาบ่ค่อยได้ โอ้ยกินได้บ่น้อ จนว่าแก่เบิดแล้วพี่น้องจะเสียดายเนี่ย เอาแก่ไว้เติบอยู่เด้อนี่ แก่หมดแล้ว แก่ก็บ่เก็บ แต่ว่าเอากระตามาพร้อมอยู่ เพื่อเก็บได้นะ เนี่ยเบิ่งเบิ่งแล้วห้อยแล้วหล่นอุ้ย หล่นถิ่มเบิดเลย มาเบิ่งหม่องนี้ดูแก่บ่ แก่เบิดแล้วจ้ะ นี่ ดอกแคฝรั่งเด้อพี่น้อง คุณน่ะ มองเตี้ยๆกะ เขาเจ้าคือแก่ไว้เหรอฮะ นี่หยัง แก่เบิดแล้วพี่น้องเอาไม่ได้แล้วเนี่ยเขาแก่หมดแล้ว แก่เบิดแล้วจ้ะ เสียดายเนาะ เสียดายเสียดายแล้วเถาแล้วแก่เบิดแล้วเนี่ย เบิ่งติล่ะ เต็ม คุณน่ะต้นสูงๆเต็มต้นเลยเห็นปะ เสียดายยังมากเลย แกเอาบ่ได้เลยนะ ข้าแต่ขับรถสาดเล่าตี้บ่มาเก็บแต่เครือเจ้ามาดามแล้วก็เลยแกถิ่มนี้จาก ลมแห้งจักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ เอ้ยอันนี้อันนี้เอาได้อยู่อันนี้พ่อเอาได้อยู่จ้ะ นี่ เลือกเอาเนาะ เลือกเอาเลือกเอา เก็บดอกแค่แล้วก็สิพาไปเก็บ อีหยังหูบ่ สิพาไปเก็บเดี๋ยวนี้ถาเล่า จะพาไปเก็บ ตำลึงถา ตำลึงก็เห็นยอดงามๆก็บ่แม่นเฒ่านี่จ้ามาดามเบิดแล้วบ่ ไอ้ นี่ พออ่อนๆอยู่ตัวนี้ ว่าคือล่มคักแท้แม่ข่อยพ่อข่อย ขนาดอยู่ในเมืองยังล่มปานนี่ทะเลจะล่มปานใดล่ะแล้วสิไปเก็บหอยเก็บหอยได้อยู่ บักหอยก็อย่าไปเก็บอยู่เพราะว่าพี่ปีเราสิมาเอาจ้ะบ้านเดี๋ยวบักหอยให้เพิ่นอยู่ เอออ่อนๆอยู่อันนี้เอาได้อยู่จ้ะ เนี่ยพี่น้อง เห็นไหมคะ แคฝรั่งจ้ะดอกแคฝรั่งเด้อ <laughs> ตกตกตกแกมันตกพี่น้องเอ้ย <laughs> ข้าตะยือนี่มาดามสิตก ข้าตะยือต้นดอกแค่เกือบมันตกพี่น้องแพ่เบิ่งเบิ่งเนี่ย ถ้าแพทตกลงไปนี่แพทเจ็บเติบเลยนี่เห็นบ่สูงคักเลยนี่ ข้าตะยือดอกแค่ <laughs> เกือบมันข่อยตก นี่จ้ะโอ้ย ยื้อเอาได้นี่พี่น้อง เดี๋ยวแพทจะยื้อมาให้เบิ่งเด้อ กองกองงาขอกองงาจะข้าวก่อนนี่ เนี่ยงาเพิ่นเห็นบ่ เนี่ย ดอกเต็มต้นอยู่ จะแม่นเล่าคัก เก็บต่อเก็บต่อพ่อแม่พี่น้อง เมื่อกี้ลมเพิ่นแห้งคักโพดเนาะ ลมแห้งคักลมแห้งแน่ใบเพิ่นละคือใบขี้เหล็กคักเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าดอกแคฝรั่งนี่แหม จะได้จังไปใบคือดอกผักขี้เหล็กเงือดหลาย โอ้ยยิงยิงยักยักเด้อพี่น้องจ๋าเพราะว่าแค่ต้องกองมาเอาแหม กองมากองมากองมาไว้จังซี่ <laughs> นี่กองมาขอยบ่ได้มาทำลายเด้อขอยมาเก็บ <laughs> ของหลวงพี่น้องจ๋าของหลวงนี่นี่ โอ้ยเลือกเอาสิได้เลือกเอาล่ะจ้ะนี่เด้อพ่วงนี่เด้อเห็นมาเห็นนำบ่ล่ะพี่น้องขออนุญาตหักอย่างนี้เลยเด้อ หักลงมาสิมาเลือกเบิ่งสิให้เลือกให้เบิ่ง เลือกเอาว่าเราสิใส่ได้บ่ มันหลายอยู่นั่นแหล้วแต่ว่ามันหัง มันแก่เบิดเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าเสียดายคักเต็มต้นอยู่พุ่นน่ะถ้าขึ้นต้นได้ก็ดีที่พุ่นน่ะไปเลือกเอาขาวจูนพูนงามคัก นั่นน่ะที่อ่อนๆเพิ่นน่ะนะเห็นบ่พุ่นน่ะ วิเต็มต้นอยู่นี่ ได้ลงมาแล้ว เดี๋ยวมาเลือกเด็ดเอาว่าเราสิได้หลายขนาดใดเนาะ ดอกแคฝรั่ง ใบจังได้จังคือใบขี้เหล็ก แล้วมันมีอีกชนิดหนึ่งใบใส่ซอยได้พี่น้อง มันมีอีกชนิดหนึ่งเด้อใบซอยๆนี่ ตัวนี้เพิ่นสิเป็นใบคือใบผักขี้เหล็กเนาะ จะเขาซื้อหยังเดี๋ยวปักซื้อให้เด้อ มาดามก็บ่เคยเก็บคือกันจ้ะเพิ่งเคยเก็บครั้งแรก นี่ นี่จ้ะ แต่ว่าเที่ยวก่อนที่พาพี่จอยไปเก็บอันนั้นมันเป็นมันบ่แม่นเด้อจ้ะเด้อแค่สีม่วงแต่ว่ากินบ่ได้จ้ะ ตัวนี้ก็ได้ยินข่าวว่ากินได้ล่ะแต่ว่าก็ขอศึกษาเบิ่งก่อนเด้อ เขาบ่ได้บีบแตรใส่แพทย์เด้อจ้ะไฟแดงผู้ลางคนบ่ขับรถเขาก็เลยบีบแตรให้เราหนี ขับเดี๋ยวนี้ขับเดี๋ยวนี้เขาว่า <laughs> สงสัยพ่อใหญ่นั่นค่าแต่เบิ่งแพทย์เก็บเก็บอันนี้เขาเลยบีบแตรไล่เราแต่ละตนเขาเนาะพี่น้องเนาะ จักแม่นบ่แม่น <laughs> พ่อแม่พี่น้อง <laughs> จักแม่นบ่แม่นหังมาดามเว้าเอาซื่อๆเด้อจ้ะเด้อเขาเจ้ารถติดไฟแดงก็สิแม่นล่ะว่าแนมแพทย์ เขาก็สิสงสัยว่าอันนั่งอันนั้นเราเฮ็ดหยัง คนไทยคนหนังเพิ่นเฮ็ดหยังเฮ้ฟิลิปปินส์เพิ่นสิว่า พอลางเทื่อเขาเจ้านึกว่าเฮาเป็นฟิลิปปินส์เด้อพี่น้องเพิ่นนึกว่าแพทย์เป็นฟิลิปปินส์นี่ดอกเพิ่นเทิงๆมันสิเป็นสีชมพูนิดๆเด้อจ้ะเด้อดอกสีขาวสวยงามมาก ดอกเขาก็น่ากินมากเลย มีรสชาติหอมนิดๆบ่ได้หอมหลายเด้อจ้ะเด้อแต่สีสีสีม่วงอันโอ้โหพี่น้องจ๋า ขอโทษนะจ๊ะ กินเพิ่นนี่สุดยอดความหอมเป็นแต่กินแซ่บ แต่เสียดายกินบ่ได้เนาะเสียดายมากเลย เสียดายหมองที่ว่าเรากินบ่ได้นั่นล่ะ ไป เก็บรอพี่จอยเก็บรอเอี่ย ไอทิศเราใส่รถจ้ะก็เลยต้องอุ้ย อย่ากองลงมาเอาเด้เนาะพุ่นน่ะเทิงๆข่อยอยากปีนพุ่นข่อยอยากปีนเลยแหละ หลายค่ะพี่น้องเต็มต้น ต้นเดียวนี่ก็กินบ่เบิดแล้วล่ะพูดถึงว่าถ้าได้ทั้งเบิดนะเนี่ยเบิ่งใบเพิ่นให้ก็ใบขี้เหล็กเนาะ ความจริงดอกก็กิน ได้ใบมันก็สิเก็บไปแกงเป็นผักขี้เหล็กบ่ได้พุ่นน่ะหลายหลายพี่น้องอยากหักงานน่ะลงมาเลยเนาะ สุดยอดความหลายเลยไหม มาเบิ่งหม้องนี้ดู เอาได้บ่ เออเออ เขาก็เบิ่งแล้วนี่หม้องนี้เอาตัวนี้เอาได้อยู่ เลือกเลือกเอา เอาลมทำไมอ่ะ ลมทำไมอ่ะทำไมถึงลม เออเลือกเลือกเอาเนาะคุณนะเป็นพ่วงเป็นพ่วงเห็นบ่พี่น้องจ๋าเห็นนะ สุดยอดไปเลยนะ ดกดก ขึ้นหอดบ้านเฮาเนาะดอกแค่ไหม โอ้ยลวกกินกับป่นกับแจ่วจะมันแสบ งานนี่ไหมคุณนะเบิ่งติล่ะคุณ สุดยอดไปเลยนะ สุดยอดไปเลยนะ มูเจ้าขับรถเด้ออย่ามาเบิ่งข่อยเด้อ ข่อยเก็บดอกแค่ <laughs> มีการมีการหามเขาบ่ให้เขาเบิ่งอีกพี่น้อง เจ้ามาเฮ็ดแปลกๆคนก็สิเบิ่งล่ะว่ามาดาม เจ้ามาทำแปลกๆเขาก็จะดูเจ้าแหละ มันน่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งความดกงามสุดยอดเลยนะ ดกงามคักจ้ะ ไปเบิ่งพาไปเบิ่งช่อนั่นดู มาดูช่อนี้ดิ แถวนี้งามงาม ดอกไม้ก็งาม เดี๋ยวเก็บดอกแค่แล้วเดี๋ยวสิพาไปถ่ายเบิ่งดอกไม้เด้อจ้ะเด้อเนี่ยเบิ่งติล่ะ ความงามของดอกไม้เนาะ เบิ่งดูนี่หมูเจ้าเอาได้บ่นี่ โอ้ยเฒ่าเบิดแล้วพี่น้องแก่เบิดแล้ว ชราหมดแล้วดูสิคะเนี่ย เสียดายเนาะ เสียดายแล้วชราเบิดแล้วเอาบ่ได้แล้ว บัดเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกไม้เด้อจ้ะเด้อเอาซ้ำนี่ล่ะเอาซ้ำนี่ล่ะ เอาแค่นี้แหละไม่เอาเยอะหรอก <laughs> ว่าสิเอาซ้ำนี่หักลงมาอีกพี่น้อง <laughs> เนี่ย <laughs> ไปลักหักลงมาอีกเดี๋ยวนี้ นี่เอาได้อยู่ดอกจ้ะเลือกเลือกเอาเนาะ งามงามเต็มอยู่ เราเอามาชมดอกไม้กันบริเวณนี่เด้อ มาดูสิคะเนี่ยดอกอะไรไม่รู้พี่น้อง เนี่ยอันนี้ดอกคำไม้หูอยู่แต่ว่าต้นนี้นี่ดอกอีหยังคืองามแท้เนาะสวยมากเลย สวยอ่ะพี่น้องจ๋าสวยสวย ไปแต่เก็บไปใส่แจกันแต่ว่าอย่าเก็บเถอะ เอ้า ห่วย มันแม่น มันแม่นดอกหญ้าหวานบ่นี่พี่น้อง แม่นบ่ อ้าวดอกหญ้าหวานพี่น้อง อีแม่นอยู่บ่ดอกหญ้าหวานแล้วเป็นสีนี่บ่ ฮะ เนี่ยคือคือหญ้าหวานเลยพี่น้องจ๋าแม่นบ่ล่ะเนี่ยคือดอกหญ้าหวานเลยแหม ฮะ ดอกหญ้าหวานมันเป็นสีใดพี่น้องแล้วคืองามแท้ งามสุดยอดเลยอะ ถ้าเป็นหญ้าหวานนี่เต็มเลยนะมูนี่จ้ะเนี่ยเดี๋ยวแพทจะถ่ายให้เบิ่งเด้อ แม่นย่านแม่นอยู่พี่น้องย่านแม่นหญ้าหวานอยู่เด้อนี่แม่นบ่ คือคืออยู่นะ ฮะ คือคัก สวยอะ ถ่ายให้ดูธรรมชาติก่อนนะ สวยงามเหลือเกิน นี่จ้ะ เนาะคือดอกหญ้าหวานแห้งเต็มเลยจ้ะนี่พี่น้องจ้าเห็นบ่ สวยงาม ตามท้องเรื่องจริงๆเนี่ย อืม เต็มเลยอ่ะเนี่ย พี่น้องเบิ่งซอยแพทติล่ะ เฮ้ย ถ้าบ่เกรงใจเนี่ยสิเก็บไปใส่แจกันนะแต่ว่าอย่าเก็บเถอะเนาะ เพราะว่า เอาไว้ให้คนที่เพิ่นพาลูกพาเต้ามาเล่นสนามเด็กเล่นเนี่ยเพิ่นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมันงามดีจ้ะนี่ สวยงามเหลือเกินเห็นบ่ งามงามจ้ะ นี่ ต้นอันนี้ก็เก๋ไก๋สไลเดอร์นี่เนี่ย ต้นผักหยังเพิ่นเนี่ย ผักเหม็นเขียวเหม็นเขียวเนี่ย สวย สวยงามมาก เนี่ย ถ้าเป็นดอกหญ้าหวานอีหลีอุ้ยดอกเจ้าขึ้นเลิศค่ะแค่ ต้องถามพี่จอยเด้อพี่จอยแล้วเคยเห็นดอกแล้วแบบบานเนาะอุ้ยสวยมากเลยพี่น้องก็ดอกฟินเนาะเนี่ย ดอกอันนี้ก็เก๋ไก๋ดีเนี่ยนะสีเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหลืองๆอะเนาะเก๋ไก๋ดีจ้ะพี่น้องจ๋า หลายๆสีปนกันสวยงาม วันนี้เอาความสวยงามมาฝากด้วยจ้ะเด้อ เอาความสวยงามมาอุ้ยมุมนี้ยิ่งสวยพี่น้องจ๋า มุมนี้ก็เลิศเลอ perfect ค่ะเนาะ เนี่ย ป๊าดสวยสวยสวยพี่น้องจ๋าดูสิ อุ้ยดอกอะไรทำไมสวยจัง สวยมากเลย สวยสวยพี่น้องดูสิ อืม สวยงามมาก ปนปนหลายๆสีน่ะ สวยสวย อืม เนี่ยเบิ่งบ้านเขาเจ้าเขาเจ้าปลูกมันมันเป็นสนามเด็กเล่นแบบ ให้เด็กน้อยมันเล่นเนาะให้คนมานั่งพักผ่อนหย่อนใจจ้ะพี่น้อง เนี่ย สีสันดูสิคะ สวยเนาะ โอ้ยสวยงามเลยทีเดียว สวยมาก โอ้สวยสวยสวย ชอบมากเลย สวยงามเหลือเกินเนาะ ดอกฟินก็งามจ้ะ ดอกอันนี้ก็งาม ดอกแค่ก็ได้ นี่ ได้ดอกแค่พร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะดูบรรยากาศสวยๆไปไปเดี๋ยวสิพาไปรถแล้ว คลิปนี้เอาความสวยงามมาฝากสิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อจ้ะเด้อ เนี่ย สวยงามมากเลยดูสิ โอ้ย สุดยอดความงามไปพาไปเบิ่งดอกคาโมไม้มุมนั่นก็สิก็สิจบคลิปแล้วล่ะจ้ะ งามแค่นี้ล่ะ สิได้พาไปเก็บไปตำหล่อตำลึงอีกอยู่ ยอดตำลึงเนาะ ไปเก็บยอดตำลึง อันนี้นี่นี่เป็นดอกฮอร์โมนที่เขาเจ้า อันนี้เด้อจ้ะเด้อนี่ กินได้เด้อพี่น้องเอาไปเฮ็ดเป็นซ่า แต่อันบ่เป็นตะกินดอกมันมันมันอยู่น้ำหมองสนามเด็กเรื่องเด็กเล่นเขาเจ้ามันเล่นเนาะ นี่จ้ะ อุ้ยดูสิคะเนี่ยดอกคาโมไมล์อุ้ยเจ้าจะแม่นงามหายก็คนปลูกไว้ เงือดหลายสวยงามจริง ๆ พี่น้องจ๋า เนาะ โอ้ยคนสวยเหลือเกิน สวยละออนอืม สีเหลืองก็มี สุดยอดความสวยงามเลยจ้ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่ มีแต่แนวงามๆเนาะจ้ะเนาะ ดอกแค่ในกระตามาดามนี่งามนี่ ไป คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละพุ่นต้นดอกแค่ที่แพทย์เก็บเห็นบ่พุ่นน่ะพุ่นสองต้นสามต้นนั่น เต็มต้นดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย ดกโพดโพบักโม่บักแตง จะสิกินได้บ่ได้ มันเริ่มแก่แล้วเนาะ แต่ก็เก็บไปเพื่อได้ไปลวกกินกับตำบักหุ่งจ้ะ สุดยอดจริง ๆ ไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เป็นไงพ่อแม่พี่น้องฟินบ่ งามเนาะดอกไม้ข้างหลังแผ่นแม่สีม่วงสีหยางปนกัน สุดยอดความฟินเลยจ้ะ มีความฟินมาก อยากบอกให้รู้ เธอสวยเหลือเกินเนาะความจริงน่ะใจจริงน่ะแพทย์อยากเก็บไปใส่แจกันเด้อพี่น้องแต่ว่าให้เพิ่นงามตามธรรมชาติดีกว่าเนาะพุ่นนะเวลาคนเขามานั่งมาหยังเขาสิได้แบบว่ามีความสุขเนาะคือเฮานี่ขณะเฮาเห็นเฮาก็ยังว่าอู้ยทำไมเธอสวยจังอะไรประมาณเนี้ย ดอกแค่ของเฮาครั้งแรกที่มาดามเก็บ เห็นยา มาดามก็ยังไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยจ้ะเด้อทุกครั้งที่เก็บ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่เมืองนอกอย่าลืมด้วยจ้ะเช็คดูให้ดีศึกษาให้ดีก่อนบ่แม่นมาดามเก็บไปแล้วกินเลยบ่แม่นได้ ไม่ใช่นะจ๊ะ ศึกษาดูให้ดีก่อนเด้อ เพื่อความปลอดภัยของเฮาชีวิตทุกคนมีค่าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน เหลนหลานเหลินญาติพี่น้อง เฝ้ารออยู่ทางบ้านเนาะเฮาก็ อีหยังเฮาก็แบบว่า พยายามสิ่งใดที่มันเป็นอันตรายอันตรายก็หลีกเลี่ยงเนาะ ให้มันมั่นใจก่อนแล้วค่อยกินเด้อจ้ะเด้อไปแล้วจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์เด้อมื้อนี้พามายืนสวยอยู่ในความงามของดอกไม้ทั้งหลายเนาะจ้ะเนาะดอกแคฝรั่งดอกอู้จะว่าดอกคาโมไมล์ดอกอิหยังต่อดอกอิหยังเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดงาม อยู่ใกล้ๆบ้านแพทย์นึงได้นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะอยู่อีกฝั่งหนึ่งแพทย์ขับรถสาดสู้มือสู้เว้นทุกยามแต่ว่าบัดนี้ไปเห็นไปเห็นอันผักตำลึงฝรั่งยอดงามงามแตกแล้วได้ฝน ขับรถสาดหลายรอบแล้วก็ว่าสิไปเก็บจ้ะไปแล้วจ้ะบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้าทุกคนขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อ